สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงนะครับเราจะมาพูดถึง patch ประจำสัปดาห์นะครับผมการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ 17 สิงหาคมนะฮะ2566 นะครับผมว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับสำหรับ patch ประจำสัปดาห์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยครับผม สำหรับวันพฤหัสนี้การอัปเดตของเรานะครับผม War Sale นะครับจำหน่ายไอเทมสำหรับสายสงครามนะครับผมตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาจนถึง 24 สิงหานะครับ 2566 นะครับผมก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะก็จะดูได้ตอนเที่ยงเนาะตอนนี้เราก็ดูไม่ได้ก็ไอเทมสายยากดสงครามมาแหละนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะครับผมที่ 2 เป็นกิจกรรม สงคราม ทั่วล่าร้อนละอุเพิ่มแต้ม double 2 เท่านะครับผมก็เหรียญรางวัลของวอทุกชนิดก็จะได้เป็น 2 เท่านะไม่ว่าจะเป็น สัญลักษณ์ของชิงเจ้ายุทธภพนะครับเกียรติยศสำนักนะครับผมเกียรติยศแห่งฝ่ายนะครับชิ้นส่วนของป้อมนะครับผมสัญลักษณ์แห่งวิญญาณนะครับผมหรือว่าตราแห่งการช่วงชิงนะครับ ก็จะได้เป็น 2 เท่าทั้งหมดของรางวัลนะ ต่อมามีกิจกรรมเพิ่มเติมของกิจกรรมโล้นเหล็กไหลกำจัดบอสลุ้นไอเทมมากมาย นะครับผมตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาจนถึง 31 สิงหาเลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นการตีบอสโล้นนะครับ มีโอกาสเกิด 2 จุดหน้าเมืองกับใกล้ประตูมิตินะฮะ ก็จะเป็น คุณสมบัติของบอสโล้นเหล็กไหลนะฮะก็จะสามารถโจมตีได้เพียง แค่หนึ่งเท่านั้นไม่ว่าคุณจะใช้กายกรรมท่ากวางเจาขนาดไหนนะครับผมคุณก็โจมตีได้แค่หนึ่ง นะครับ ซึ่งบอสเนี่ยจะไม่จะมีค่าภูมิต้านทานพิษและ debuff ทั้งหมดไม่ติดสถานะใดๆทั้งสิ้นนะกรณีที่ไม่สามารถกำจัดบอสได้ในภายในเวลา 2 ชั่วโมงบอสจะหายไปนะครับผมอัตโนมัติแล้วก็จะไม่ drop ไอเทมในรอบนั้นๆนะครับผมหมายถึงว่าบอสจะเกิดใหม่นั่นเองนะฮะ ก็ต่อมาไอเทมบอสโล้นเหล็กไหลนะครับผม จะ drop ก็จะมียุทธภัณฑ์ตั้งแต่เวล100จนถึง150นะครับมีตั๋วความดี110จนถึง120มั้งรู้สึกนะครับผมและไอเทมอื่นๆพวกป้ายดี skill ปานชุดอาวุธเกราะเครื่องป้องกันครบชุดนะฮะผมพวกหินพวกกล่องคุณสมบัติต่างๆนะครับ กรณีที่ตัวละครตายจากบอส โล้นเหล็กไหลนะจะไม่ติดโทษตายหรือว่าค่าประสบการณ์ส่วนต่างจะลดนะครับผมไม่ลดตรงจุดนี้นะครับผม ทุกตัวละครสามารถเก็บไอเทมได้ไม่ว่าจะคนตีตายหรือว่าคนไม่ตีตายแค่เดินผ่านแอบไปลัดเก็บก็ได้หมดนะครับอันนี้คือข้อเสียของมัน นะครับเพราะว่าเราตีเข้าทีละหนึ่งแล้วก็เราก็ลุมหลายคนเนาะเราก็ให้สิทธิ์ว่าเก็บได้ทุกคนนะประมาณนั้น นะฮะ ตอนนี้ก็อัดคลิปไว้ลงคลิปว่ายามว่างเราทำคลิปไงนะครับผมต่อมาคลุมประจำเดือน Special Item Shop นะฮะ คลุมธนูมืออาชีพนะครับผม3สิงหาจนถึง31สิงหานะครับผมก็จะมีแบบทั่วไปแบบ G แบบ YG นะครับผมจะมีสถานะ buff ต่างๆดังต่อไปนี้นะครับผม ก็5นะครับผมจำหน่ายสัตว์เทวารูดอปนะฮะผมติดปีกนะฮะ ก็วันที่3สิงหาถึง31สิงหาเหมือนกันนะครับ แพ็กเกจท่องยุทธจักรยูกาตะหน้าฝนนะฮะอันนี้คือกิจกรรมเดิมๆแล้วนะครับ August Weekly นะฮะปาร์ตี้ buff นะครับผมกิจกรรม buff ปาร์ตี้ยาวสุดสัปดาห์นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมก็31ไม่ใช่ดิ3สิงหาจนถึง31สิงหานะครับผมทุกอาทิตย์ นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับกิจกรรมกองที่น่าสงสัยของทรัพยากรก็ยังคงอยู่ print screen ยังอยู่เหมือนกันนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพยาเสริมความดีก็ยังคงอยู่นะฮะ คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดอ่ะกิจกรรมที่มีประมาณ20กิจกรรมนะครับผม ไม่ใช่18อ่ะมี18กิจกรรม นะครับมีทั้งหมดแค่3กิจกรรมที่มาใหม่นะครับผม3กิจกรรมที่มาใหม่เท่านั้นและก็กิจกรรมเก่าที่เอาออกก็จะมีหมูทองคำนำโชคนะครับแล้วก็ reset มีการ reset war season 2นะฮะเกิดขึ้น นะครับไม่ระบุนะว่าของเซิร์ฟไหนรีทุกเซิร์ฟสงสัยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมก็บอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายครับ